ำล่าสุดเป็นยังไงบ้าง และแนวโน้มคืนนี้เฟดน่าจะประกาศออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือการประกาศของเฟดเนี่ยมันจะมีหลายกระแสนะคะ บางกระแสก็ว่าจะมีการชะลอตัว บางกระแสก็ว่าอาจจะมีการการคงต่อไป แต่กระแสที่น่าจะเป็นไฮไลท์สำหรับคืนนี้น่าจะเป็นกระแสที่จะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไหม อันนี้เป็นไฮไลท์หลักมากกว่า
โอ้
คิว อี ด้วยนะคะ เพราะว่า
โอ้
คิว อี เนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เห็นด้วย ฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วย มีสี่กลุ่มเลย ไม่ออกเสียงเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ครับ
แล้วก็บางคนเห็นด้วยโดยมี
อืม
condition เพราะฉะนั้นมันมีสี่ห้ากลุ่ม ไม่ไม่น่าจะมี final กันมาใกล้ๆ แล้วก็ตามโพลของทางรอยเตอร์ก็มีประมาณออกมาว่า ถ้าจะมีการหยุด คิว อี จริงๆ ก็น่าจะเป็นสิ้นปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าถ้ามีการปรับอัตราดอกเบี้ยจริงๆ
อืม
ตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของคืนนี้ค่ะ ถ้าปรับขึ้นเนี่ย
โอ้
อันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่กดดันราคาทองคำให้ย่อลงมานะคะ แต่ถ้าสมมติประกาศเน้นไปทางด้าน
โอ้
คิว อี เนี่ยไม่สามารถประเมินได้เลย เพราะว่าพฤติกรรมนักลงทุนในขณะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ไม่เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้เคยเป็น อย่างครั้งที่แล้วที่นายเบนบอกมาว่าอาจจะมีการลด
อืม
คิว อี ในการประชุมครั้งถัดไป แทนที่เอ่อเอ่อทองคำจะย่อลงกลายเป็นว่าทองคำกลับปรับตัวขึ้นเนื่องจากว่ามีการเทขายหุ้นเอ่อหรือพันธบัตรรัฐบาลออกมา แล้วก็มาซื้อทองคำแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ อะไรที่แตะ คิว อี ตอนนี้ไม่กล้าประเมินค่ะ ต้องดู
อืมครับ
sentiment ตลาดจริงๆว่าเขาว่ามีทิศทางกันทางไหน แต่เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีอีกกระแสหนึ่งก็เป็นกระแสกระแสหลักเลยที่เขาลือกันค่อนข้างเยอะคือ
อืม
นายโอบามามีออกมาประกาศว่านาย เบนเบนันเก้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งนานเกินเหตุไปแล้ว
เด่น นานเกินไปแล้ว
ใช่ค่ะนานเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าการหมดวาระครั้งถัดไปน่าจะมีการเปลี่ยนผู้ว่าการ
อืม
เฟดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีปีหน้าค่ะ
ปีหน้าแล้วล่ะครับ
ประมาณมกรา
ปีหน้าครับ
ใช่ค่ะ ก็มีแคนดิเดตสองคนไม่ว่าจะเป็น
อืม
นายทิโมธีไกเนอร์หรือว่านางเยลเลนสองสองคนนี้น่าจะเป็น
โอ้
คนที่น่าจะมีโอกาสที่จะได้มาเป็นประธานเฟดคนถัดไป แล้วก็ถ้าสองคนนี้เป็นจริงๆเนี่ยนโยบายก็คงจะไม่ได้ต่างกับ
อืม
นายเบนเบนันเก้เท่าไหร่ก็คงจะตามไปนโยบายคงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ
โอ้ครับ
ทีนี้หลักๆเมื่อวานนี้ที่ทองคำย่อลงมาเนี่ยคือตัวละตัวเลขการ สร้างบ้านใหม่
อ่า housing start
ซึ่งค่อนข้างที่จะดีค่ะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะดี ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่จะกระทบกับตัว คิว อี ด้วยความที่
อืม
คิว อี ล่าสุดเป็น คิว อี ที่ซื้อพันธบัตรของของเอ่อพวกอสังหา เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขนี้ดีขึ้น
อ๋อ
อันนี้อาจจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่จะจูงใจให้มีการลด คิว อี เร็วขึ้น
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเทขายทองลงมา
อืม
หุ้นก็น่าจะลงด้วยมั้งคะเมื่อวานนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
แม้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะสับสนพอสมควรเลยนะฮะคือการประชุมของเฟดครั้งนี้เนี่ยถูกตีความไปเรียกว่าสองข้างเลยนะฮะฝั่งหนึ่งก็
ค่อนข้างเยอะ
ตีความว่าถ้าเฟดประกาศแล้วหุ้นจะลงอีกฝั่งบอกไม่แน่หุ้นจะขึ้นนะฮะก็เลยปั่นป่วนเลยฮะตอนนี้เลยมีทั้งลงทั้งขึ้นเลยครับ
อยู่ที่ sentiment ตลาดจริงๆอะนะคะเพราะว่า
อืม
อืม
เอ่อเวลาที่มันมีสองขาเชื่อว่าการผันผวนของทองคำเนี่ยจะจะค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าครึ่งครึ่งที่เชื่อว่าทองคำจะขึ้นก็จะช้อนซื้อ
อืม
อืม
กลุ่มที่เชื่อว่าจะลงก็จะเทขาย เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นการแกว่งตัวของทองคำเนี่ย วันละหลายๆรอบก็ได้ถ้าหลังจากประกาศออกมาแล้วอะค่ะ
โอ้ใช่เลยครับแล้วก็นอกจากการประกาศของเฟดนะฮะคืนนี้แล้วเนี่ยยังมีข่าวอื่นอะไรที่สำคัญต่อทองคำอีกบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
ก็มีวันพฤหัส ถ้าจบวันนี้ก็คงไม่มี ก็จะเป็นวันพฤหัสคือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน แต่ก็ต้องรอดูว่าวันนี้เนี่ยทองคำจะไปอยู่ระดับสูงหรือระดับต่ำ ถึงจะประเมินได้ว่าทิศทางหลังจากประกาศเอ่อตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยจะไปทางทิศทางไหน แต่ก็ถือว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง เพราะว่าเอ่อที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซึ่งเคยเป็นโลในระยะ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูว่ามันแข็งแกร่งพอไหม รับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่เนี่ย รับถัดไปเนี่ย มีโอกาสถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จริงๆเนี่ย โอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ก็น่าจะค่อนข้างมีนิดนึง หรือว่าถ้าเอ่อมันย่อลงมามากแล้ว มีการ recover ของตลาดจริงๆ คนที่ short ไว้เริ่มเริ่มทยอยซื้อขึ้นมาก็มีโอกาสขึ้นไปเห็นที่
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นทิศทางที่ไม่ชัดเลยอะค่ะ
โอ้ไม่ชัดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แหม
ลงก็ไปตามไซด์เวย์เลยดูตามจุดแนวรับแนวต้าน แล้วก็ถ้าเข้าก็ควรจะเข้าเร็วออกเร็ว ถ้าเอ่อถึงใกล้ๆหลังจากอเมริกาเปิดแล้วมีการเหวี่ยงตัวเยอะเนี่ย โอกาสที่จะทำกำไรหลายๆรอบก็น่าจะมีค่ะ
คือนานๆครั้งนะฮะเราจะเห็น ทองคำเนี่ยแกว่งแบบ ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะไปทางไหนแน่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนไทย ที่เก็งกำไรทองคำในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพวรรณครับ
ก็คนที่เคยลงทุนอยู่แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมการลงทุนก็ยังคงลงทุนเหมือนเดิม แต่ก็ยอมรับจริงๆว่าหลังจากช่วงที่ทองคำลงมาเยอะๆ ก็มีนักนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่ขาดทุนไปค่อนข้างเยอะก็หายไป แต่กลุ่มที่เขาลงเข้าเร็วออกเร็วหรือว่าปรับตัวไปตามทิศทางทองคำคือถ้าเป็นเทรนขาลงก็ลงทุนตามเทรนขาลง
อืม
หรือเป็นเทรนขาขึ้นก็ลงทุนตามเทรนขาขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยเทรนของตลาดสำคัญกว่าที่จะดูว่าตัวเองมี
อืม
position short หรือ long อะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า follow up ตามนั้นน่ะก็สามารถที่จะลงทุนแล้วทำกำไรได้อะค่ะ
อืม อ๋อคือโอ้โหต้องปรับตัวเร็วเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงจนน่าปวดหัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเอ่อก็คุณพวรรณดูว่าทองคำเอ่อในครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสจะลงต่อหรือว่าจะขยับขึ้นมาใหม่ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้คุณพวรรณดูว่ามันจะไปทางไหนแน่ฮะ
คือมันมีสอง
ระหว่างลงกับขึ้น อืม
สองนัยยะนะคะนัยยะแรกเลยถ้ามันไม่เบรก
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย โอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ได้ก็มีโอกาสเป็น sideway up
อื มอืม
แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนลงไปเนี่ยมันจะไม่ดีเลย โอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อย หรือแม้กระทั่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มี
โอ้โห
ถ้าวัดตามไฟโบนัชชีแล้วหลุด
แบบ
หนึ่งพันสามร้อย สามร้อย ลงไปเนี่ย โอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยซ้ำ แต่คืออันนี้คือวัดตามลูกใหญ่นะคะ
อ๋อ
แต่แต่เวลาเราวัดพวกนี้เราก็จะต้องมีเส้น trend line เส้นเล็กเส้นใหญ่ระยะกั้นสั้นหรือยาว ก็กว่าจะไปถึงจุดนั้นก็คงจะต้องต้องเอ่อดูกราฟละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย แล้วค่อนข้างที่จะมีโอกาสลงลงลึก แต่ถ้าตรงที่ หนึ่งพันสามร้อย ยังสามารถเอาอยู่เนี่ยเราก็ยังสามารถเอ่อรับต้านแล้วถ้าเบรก หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นไป เราก็ประเมินว่าโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเห็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ก็คาดน่าจะมีภายในปลายปีอะค่ะ
อืมนะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
อืม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ้าวคืนนี้เราก็ติดตามกันนะฮะคุณวิสุทธ์ครับเดี๋ยวเราพักเบรกกัน
ครับ อ่า ครับ